Hi everyone, this is the new class. Class ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าการเรียนของ The New Class นั้นก็จะเน้นให้ทุกๆคนค่ะ สามารถสร้างประโยคคำพูดให้ได้ด้วยตัวเอง เริ่มเรียนกันตั้งแต่พื้นฐานเลย ปรับพื้นฐานให้ใหม่ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ค่ะ ส่วนการเรียนก็เรียงลำดับนะคะจากง่ายไปยาก ทุกๆคนจึงเรียนรู้ได้เร็ว ใช้เวลาไม่นาน และเรายังได้ความรู้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำ และก็ยังได้ทุกทักษะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง พูด อ่าน เขียน แล้วจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ โอเค การเรียนกับ The New Class ในกลุ่มปิด Facebook การเรียนของ The New Class นั้นก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างประโยคคำพูดให้ได้ด้วยตัวเราเอง ทุกๆคนทราบไหมคะ หลายๆ คนค่ะรู้คำศัพท์ แต่ว่าไม่สามารถนำคำศัพท์ที่รู้เนี่ยค่ะ ไปสร้างเป็นประโยคคำพูดได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบางทีค่ะ ในภาษาอังกฤษ หลายๆ คนอาจจะแยกการใช้ในเรื่องของ verb หรือว่าหลักการใช้ต่างๆเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาปรับพื้นฐานกันใหม่ ก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลย เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของ verb ทั้ง 3 กลุ่ม ก็คือ verb to be verb to have verb to do เพราะว่าทุกๆคนอย่างที่รู้ใช่ไหมคะว่า verb to be ก็ไม่ได้มีแค่ be เพียงตัวเดียว ก็ยังมีตัวอื่นๆอีก แต่เราอะค่ะไม่สามารถแยก verb 3 กลุ่มนี้ได้ว่าเมื่อไรจะใช้ verb กลุ่มไหนค่ะ นี่ค่ะก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะมาสร้างเป็นประโยคพูดได้ แล้วก็การเรียนนะคะก็จะเรียงลำดับจากง่ายไปยาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่ะจะได้ไม่สับสนในวิธีการใช้ด้วย อย่างเช่นประโยคที่ว่า she's not in กับอีกประโยคนึงคือ she's just gone out ทราบไหมคะว่าคำว่า she's ในสองประโยคนี้มันมีความหมายเดียวกันไหม หรือมันเหมือนกันไหม หลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันเหมือนกัน แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคำว่า she's not in มันก็มาจากคำว่า she is not in กับอีกประโยคนึง she's just gone out ก็มาจาก she has just gone out โอเคไหมคะ เนี่ยค่ะ บางทีเราจะสับสนว่าอะแล้วเมื่อไรเราจะใช้ is เมื่อไรเราจะใช้ has แล้วเราจะดูได้อย่างไรว่า apostrophe s ตัวเนี้ยมันเป็น is หรือมันเป็น has นะคะ และพอเราแยกการใช้ต่างๆได้แล้วเนี่ยค่ะ หรือรู้วิธีการแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ความรู้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำ เราจะทำความเข้าใจเป็นหลักนะคะ เราจะไม่ใช้การท่องจำ ถามว่าการท่องจำมีส่วนไหม ก็มีส่วนค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด เราจะต้องเข้าใจเป็นหลักนะคะ และเมื่อเราเข้าใจแล้วค่ะ เราก็จะมีพื้นฐานที่ดี เราก็จะเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็จะใช้เวลาไม่นาน เราจะได้ทุกทักษะเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด การอ่าน หรือแม้กระทั่งการเขียน แล้วเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ โอเคค่ะสำหรับการเรียนในกลุ่มปิด Facebook นั้น ก็จะมีอยู่ 2 คลาสด้วยกัน คลาสที่ 1 นี้ก็จะมีคลิปเรียนประมาณ 30 คลิป ความยาวค่ะ ประมาณ 30 นาที ส่วนในเรื่องราคานะคะ ก็เพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นแรกที่จะเปิดเรียนในเดือนมีนาคมนี้ ก็สามารถสมัครเรียนกันได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็ลองไปดูคลิปการเรียนใน YouTube ได้ค่ะ โดยใช้ชื่อช่องใน YouTube ว่า เรียนภาษาอังกฤษชิวๆกับ The New Class ก็ขอบคุณทุกๆ comment นะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่หลายๆ คนบอกว่าชอบ บอกว่าเข้าใจง่าย อีกอย่างนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกๆ คนค่ะสำหรับการทำคลิปในช่วงแรก ๆนะคะ ซึ่งบางทีเสียงอาจจะเบาไปบ้าง หรือว่ามีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครคิดว่าชอบการเรียนแบบนี้ คิดว่ามันใช่สำหรับเรา ก็มาเรียนด้วยกันได้เลยนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆ ชวนคนที่เรารักหรือคนที่เรารู้จักที่อยากเรียนภาษาอังกฤษสไตล์นี้นะคะ ได้มาเรียนกันค่ะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนที่เรารัก คนที่เรารู้จักได้มาเรียนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม ก็ส่งข้อความมาสอบถามกันได้เลย add LINE ID มาได้ที่ @805lunrv จำง่ายๆนะคะ LINE ID ก็คือ @805ลันลวี หรือส่งข้อความมาที่ใต้คลิปได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือช่องของ The New Class class ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนที่เรารัก หรือคนที่เรารู้จักได้มาเรียนกันนะคะ ในกลุ่มปิด Facebook โอเค see you next time.